ความเชื่อแรกเลยที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากนะครับ ก็คือเรื่องการอดอาหารนะครับ จะทำให้ร่างกายดึงไขมันเกินมาใช้เพื่อ ลดน้ำหนักได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ การอดอาหารหรือการข้ามมื้ออาหารเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยยิ่งดูดซึมอาหารมาเก็บไว้มากกว่าปกติ เพื่อป้องกันการขาดอาหาร เพราะนั้นเนี่ยสารอาหารที่มันดูดซึมแล้วเก็บมาใช้มากกว่าปกติเนี่ยเป็นอะไรรู้ไหม เป็นไขมันนะครับ เพราะไขมันเนี่ยครับมันเป็นบอกเลยนะครับจำคำนี้ไว้ดีๆเนี่ยไขมันเนี่ยเป็นของรักของห่วงของร่างกาย จะเก็บไว้ก่อนเสมอเมื่อยามที่เขารู้สึกว่าเหมือนกับอยู่ในภาวะสงคราม ภาวะขาดแคลนนะครับ คือคุณกินน้อยใช่ไหมล่ะพอกินน้อยหรืออดอาหารบางมื้อเนี่ยสารอาหารมันลดต่ำลงมา ร่างกายมันรู้นะครับว่าไอ้สารอาหารลดต่ำลงมาเนี่ยเป็นภาวะแบบนี้ไม่ดีเว้ยต้องเก็บพลังงานสำรองไว้ละ และพลังงานสำรองที่ร่างกายจะเก็บไว้เยอะนำมาใช้หลังสุดคือไขมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการอดอาหารทุกครั้งเมื่อไหร่ปั๊บนะครับ น้ำหนักเราอาจจะลงตามแคลที่มันกินน้อย แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไขมันคุณจะมากขึ้น วิธีเช็คง่ายสุดนะ ครับเวลาขึ้นยืนบนเครื่องชั่งวัดค่าองค์ประกอบร่างกายเมื่อไหร่ จะพบเลยนะครับว่าไขมันเนี่ย